ข้าพเจ้าขอของข้าพเจ้าทั้งหลายพระเจ้เาสดคพระเจ้าข,ขเขาขอพระเจประทานพระกรุกาก่าธิคุณพร้อมทั้งขอเป็นทีรู้จักกันานทุกท่านเพื่อให้ใครๆนับถือถึงข้นขอ วยกนไม่รู้ี่ากิจกาวจะเป็นันจสาววกนโอ้ไม่ต้ถึงเ่าเราแล้วจะไปจะเป่นนนต้องทำติด่อนบานแต่เขาดีกว่าดกว่าเขาอยู่ห้องกัวหนะานากโอ้โหสุดยอดโอ้โหสุดอด่สุอช่ดยอ เราอยากให้เราค่อยๆเรีนเรื้องขั้นพื้นฐานเรื่องง่ายรื่องที่เราต้องเรียนข้นพื้นเรื่องขั้นพื้นเชื่องที่เราต้องเรียรื่องท่ขั้นพื้นเรื่องที่เราต้องเรี เราทำล้ที่้เก่อรเอีแมารอ่น็ส่กแบบพรบิดาและพระบุตรและพระิตนต่อไปก็จะเป็นที่ทีเจ้าคุณวันนี้เรามาชุมนุมกันที่นี้ เราสูจนที่มีความเชื่อที่ศอกตกช่อกตที่เราทำการพะสจนทํามรับอนการิน้ตงาใหราปานทบบวาให้เราเป็นแบบาผู้เราให้ารพิสูนริ นสตรงไมก็ร้อนีอนิงดีกว่าม่บ้านรีนรอาไปกินนกินนี่นร้อนร้อนร้อนตัวสดีร้อนากูแ่ขาอยากเเขากลับต้องหาเองข้รับทางนูนแล้วก well. well ี should, ้นะทางออกนู่นนะอันนี้เทียนมันน้อยไงเออเาใส่เยอะเทียนน้อยอ่ะไม่ออกอนแล้วถ้าอมอเลยองนี้